นะโมตัสสะพระขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัธิกาเยกายายะเทวานังปิยะดังสุตตวาอิติปิโสภะวายะมะราชาโนท้าเวสุวโนมรนังสุขังอรังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปติทิตตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปติทิโตไมหังพุทธโทธธรมโมทวิโลจเนสังโฆปติทิโตไมหังอุเรศภะคุณาการโอหะทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมคัลานโนจะวามเก อักขเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสโปจมหานโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรโอนิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโว อุมารกัสโปเทโรมเฮสีจิตวาทโกโมัยหังวาะเนนิจจังปฏิทธาสิคุนากโรอปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอีเมชาตานาลาเตติลกามะ เสซาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรซาฉลันตาสิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาประตนังปุรัโตอาเซทักขิเนเมตสุตะกัง ทชะจังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธมระปริตตันจ่าอาตาาติยสุตตกังอาเกเตชธนังอาสิเซสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตาการะลังกตา ว่าตาปิตตาที่สัญชาตาพาหิรัชทุปัทถวาอาเสสาวินายังยันตุอนันติชนาเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสะทาสัมพุทธปัญเรชินปัญชะมัชัมหีวิหรันตังมะหีตตเล

พาเวนชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตดรามิชินะปัญชะเรติพระพุทธเจ้าและพนรสภาทลายผู้ประทับนั่งแ่วนชัยบรรลังทรงพิชิตพระยามาราธิราช อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้วสเสวยอมตะรสคืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการเป็นผู้นำสัรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกมียี่สิบแปดพระองค์คือพระผู้ทรงพระนามว่าตันหังกรเป็นอาทิพระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเสียนกล้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนศีสัะพระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสองพระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสัพพคุณอยู่ที่อกพระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวาพระโมคคขลาอยู่เบื้องซ้ายพระอัญญาโกนธัญะญอยู่เบื้องหลังพระอานนท์กับพระลาหุนอยู่หูขวาพระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มูนีผู้ประเสริฐคือพระโสพิตะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลังพระเถระกุมารกัสปะผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษมีวาทะอันวิจิตไพเราะอยู่ปากเป็นประจำ พระอุณะพระอังคุลิมาลพระอุบาลีพระนันทะและพระศีวลีพระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุนเจิมที่หน้าผากส่วนพระอาสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัยและเป็นพระโอรสเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพรโรดด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้าพระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวาพระอังคุลิมานปริศอยู่เบื้องซ้ายพระทชักคสูตรอยู่เบื้องหลังพระขันธปริศพระโมรปริศ และพระอานาตาติยสูตรเป็นเครื่องกลางกั้นดุดหลังคาอยู่บนนภาอากาศอันหนึง่งพระชินพุทธเจ้าทั้งหลายนอกที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ผู้ประกอบด้วยกำลังนานา,นาชนิดมีศีลาธิคุณอันมั่นคง คือสัตตะปราการเป็นอาพรมาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้นด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้าไม่ว่าจะทำกิจการใดๆเมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกรงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคะอุปัตถวะทุกข์ทั้งภายนอกและภายในอันเกิดแต่โรคร้ายคือโรคลมและโรคดีเป็นต้นเป็นสมุทฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจา้าผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชรข้าพระพุทธเจา้าได้รับการคุ้มครองปกปักร,รักษาภายในเป็นอันดีชะนีแะ้แลข้าพระพุทธเจา้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณนานุภาพแห่งสัทธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัตถวะอันตรายใดๆด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้าชนะฆ่าศึกัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมชนะอนันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติ และรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดรเทินสา